ดูการทุจริตนายสิบในสนามสอบภาคเก้านะครับโซนภาคใต้ซึ่งตัดสิทธิ์ไปแล้วเจ็ดสิบสามคนแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนที่เขาจะตัดสิทธิ์จริงๆให้โอกาสสำหรับคนที่ต้องสงสัยว่าจะทุจริตให้มาสอบใหม่ครับมีประมาณสี่สิบคนแต่สุดท้ายพอมาสอบใหม่ทำไม่ได้เหมือนเดิมครับ พลตำรวจตรีวัลลภจำนงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าบอกว่าการทุจริตสอบนายสิบในภาคเก้านั้นจับได้ตั้งแต่ต้นนะครับโดยพบผู้เข้าสอบพกโพยคำตอบเข้าห้องสอบด้วย จึงจัดสอบตั้งแต่การจัดสอบในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับจากนั้นก็ยังพบว่าบุคคลดังกล่าวที่ทุจริตการสอบมีการจ่ายเงินไปยังบุคคลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตซึ่งผู้เข้าสอบคนนี้ถูกปรับตกแล้วนะครับทั้งนี้การตรวจสอบผลสอบทั้งหมดพบกรณีที่ผิดปกติและสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริตเช่นในวิชาคณิตศาสตร์บางคนเนี่ย กระดาษคำตอบโล่งครับไม่มีการทดเลขแต่กลับได้คะแนนสูงก็เลยจัดให้สอบใหม่จำนวนนี้เนี่ยมีประมาณสี่สิบคนนะครับส่วนใหญ่ทำข้อสอบแล้วกลายเป็นว่าทำไม่ได้เหมือนกับครั้งแรกครับ
เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเห็นว่าการสอบตำรวจมีช่องทางทุจริตมากค่ะ
ควบคุมที่ดีครับเพราะ
อย่างการซื้อขายข้อสอบ
ยุคนี้การฮั้วประมูล
กับสถาบันกวดวิชา
การสมรู้ร่วมคิด
และการติดต่อเพื่อหาเส้นสายในการเข้าเป็นตำรวจ
การล็อกสเปคของเราตามขั้นตอนครับ
ซึ่งการโกงจะไม่เกิดขึ้นถ้าระดับผู้นำไม่มีส่วนรับรู้กับขบวนการนี้ค่ะ
ท่านเพียงแต่ว่า หน่วยงานของรัฐ ไม่ปกติ เป็นกระบวนการที่ที่มีมากมายนะครับ
คนไทยเนี่ยกำลังต้องเผชิญกับตำรวจที่ฉวยโอกาสโกงกินตั้งแต่เล็ก ไปจนถึงตำรวจที่มีตำแหน่งใหญ่โตระดับสูงครับเมื่อประชาชนและสื่อมวลชนเขาแสดงความคิดเห็นเขาตรวจสอบทางตำรวจเองผู้บังคับบัญชาตำรวจเองจะต้องเปิดใจกว้างยอมรับฟังความคิดเห็นครับแล้วอะไรที่มันไม่สง่างามอะไรที่ไม่ชอบมาพากลต้องดำเนินการตรวจสอบทันที
ผมเชื่อว่าตั้งแต่มีข่าวนี้ท่านผู้ชมหลายคนคงสงสัยนะครับหลายคนยอมจ่ายหลักแสนบางคนยอมจ่ายหลักล้านเพื่อเข้าเป็นนายสิบมันคุ้มค่าขนาดนั้นเลยเหรอที่จะต้องจ่ายสินบนแลกกับการเข้าเป็นตำรวจเดี๋ยวมาดูเส้นทางการเป็นนายสิบว่ามีรายได้มีความมั่นคงในอาชีพขนาดไหนครับ ช่องทางการเป็นตำรวจเนี่ยมีหลายวิธีการนะครับเช่นสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารหลังจากนั้นก็แยกเหล่าเข้าไปสังกัดโรงเรียนนายร้อยตำรวจนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งหรือสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจอย่างที่เขาสอบกันนี่แหละแล้วก็ใช้สิทธิ์สอบเข้านักเรียนเตรียมทหารในส่วนของตำรวจก็ได้หรือจะสอบเข้าโรงเรียนนายสิบซึ่งจะมีศูนย์อยู่ในแต่ละภาครวมเก้าภาคนะครับแล้วก็มีส่วนกลางที่มีสนามสอบอีกหนึ่งแห่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มักจะมีการเปิดรับสมัครตรงเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะรับตรงเป็นวุฒิปริญญาตรีนะครับในสาขาที่เกี่ยวข้องเช่นรัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์ซึ่งเปิดรับไม่บ่อยนักครับแล้วก็เปิดรับเฉพาะสาขาที่เป็นที่ต้องการหรือว่าขาดแคลนเท่านั้น
ทีนี้มาดูกรณีนายสิบตำรวจเนี่ยนะคะรับมากขนาดไหนยกตัวอย่างรอบปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามประกาศของตร.รับ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า อัตรา สมัครสอบปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็สอบกันต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยกตัวอย่างเช่น บชน.รับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า อัตรา ก็ถือว่ารับจำนวนกลางๆ แต่ว่าพื้นที่นี้การแข่งขันค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นพื้นที่กรุงเทพนะคะ
ครับ
รับมากที่สุดก็คือภาคหนึ่ง แปดร้อยเจ็ดสิบ อัตราค่ะ ก็การแข่งขันไม่มากนัก แล้วก็มีภาคห้า โซนภาคเหนือตอนบน เจ็ดร้อย อัตรา ภาคเก้า โซนภาคใต้ สามร้อยเก้าสิบ อัตรา ก็ถือว่ารับน้อย แต่ว่าการแข่งขันสูงค่ะ
ทีนี้ใครสอบนายสิบได้บ้าง รับสมัครผู้ชายนะครับส่วนใหญ่ก็คือจบม.ปลายแล้วก็ไปสอบกันใช้วุฒิม หก หรือวุฒิปวช ช่วงอายุ สิบแปด ปีไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นต้น นายสิบเนี่ยเรียนและฝึกกัน หนึ่งปีหกเดือนนะครับเรียนจบจะมียศสิบตำรวจตรีโดยเส้นทางในระดับชั้นประทวนนั้นมีห้าลำดับครับขยับเป็นสิบตำรวจโทสิบตำรวจเอกจากนั้นก็คือยศจ่าสิบตำรวจสุดท้ายก็คือดาบตำรวจครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนายสิบตำรวจสามารถสอบระหว่างทางเพื่อเลื่อนยศเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรได้นะครับแต่ถ้าเดินตรงๆตามเส้นทางเลยไม่สอบ พออายุ ห้าสิบสาม ปีเนี่ยอยู่ในยศดาบตำรวจเขาก็จะมีกระบวนการในการอบรมครับแล้วก็เลื่อนชั้นยศเป็นร้อยตำรวจตรีซึ่งยศสูงสุดที่อาจจะได้รับณวันที่เกษียณอายุราชการก็คือยศร้อยตำรวจเอกเท่านั้นครับ
ในสิบนี่เป็นตำรวจที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดนะคะ ก็จะพบในกลุ่มงานจราจร สายตรวจ สืบสวนก็มีปราบปราม แล้วก็เป็นฝ่ายอำนวยการนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาตำรวจที่เติบโตจากยศในสิบแต่ว่าสอบเลื่อนชั้นเป็นสัญญาบัตร แล้วก็ไปเติบโตในตำแหน่งถึงขั้นพลตำรวจโท พลตำรวจเอกก็มีไม่น้อยเหมือนกันค่ะ
ทีนี้มาดูรายได้ของนายสิบครับเดือนหนึ่งได้รายได้เท่าไหร่มันคุ้มไหมกับการแลกกับการลงทุนหลักแสนบาทรายได้นายสิบซึ่งเป็นชั้นประทวนเนี่ยในทางปฏิบัติก็จะมีรายรับแยกย่อยตามสายงานนะครับในกลุ่มปราบปรามหรือว่าสายอำนวยการยกตัวอย่างเช่นนักเรียนนายสิบจบใหม่บรรจุครั้งแรกจะได้รับเงินเดือนตามขั้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ บาทครับถ้ารวมเงินอื่นๆเป็นเงินประจำตำแหน่งค่าครองชีพและเงินตามสิทธิ์อื่นๆมีรายรับรวมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในแต่ละเดือนรายรับจะเพิ่มขึ้นตามขั้นนะครับเหมือนกับราชการทั่วไปกรณีที่เติบโตช้าที่สุดเมื่ออายุราชการครบ สามสิบ ปีอาจจะได้เงินบำนาญประมาณ สามหมื่นสามพัน บาทขั้นเงินเดือนเนี่ยตำรวจจะเลื่อนขั้นเงินเดือนปีหนึ่งสองครั้งครับท่านผู้ชมคงเคยได้ยินน่ะการได้สองขั้นนี่ถือว่าเยอะสุดละสำหรับคนที่ตั้งใจทำงานหรือมีผลการปฏิบัติงานดียกเว้นคนที่ถูกลงโทษผิดวินัยตำรวจอันนี้ไม่ได้ อีกด้านหนึ่งครับเงินเดือนที่จะเพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นตามชั้นยศครับ